ทหารเวเนซุเอลาขับรถหุ้มเกราะและสอนการใช้อาวุธปืนไรเฟิลให้กับประชาชน เหตุการณ์นี้มีขึ้นในกรุงคารากัสเมืองหลวง และก็เมืองใกล้เคียงของเวเนซุเอลาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางความตึงเครียดกับสหรัฐอเมริกาที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น กระทรวงมหาดไทยเวเนซุเอลาได้จัดการฝึกซ้อมติดอาวุธให้กับพลเรือน พร้อมประกาศด้วยว่าเราไม่ได้แสวงหาสงครามกับใคร แต่เราทำไปเพียงเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น นี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมที่ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรตั้งชื่อไว้ว่า จากกองทัพสู่ประชาชน โดยพลเรือนและหน่วยติดอาวุธได้ซ้อมการใช้อาวุธปืนไรเฟิลและอุปกรณ์ต่อต้านอากาศยานต่างๆ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่เวเนซุเอลาว่าจะต้องเผชิญผลที่เลวร้ายตามมา หากไม่ยอมรับผู้อพยพที่สหรัฐระบุว่าเป็นนักโทษ และบุคคลที่มาจากสถาบันจิตเวช โดยทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social ของตนเองเมื่อวันเสาร์ยืนยันว่าเวเนซุเอลาเป็นผู้บังคับให้ผู้คนเหล่านี้เข้ามาในสหรัฐ และอ้างโดยไร้หลักฐานด้วยว่ามีคนหลายพันคนที่ต้องได้รับบาดเจ็บ หลายคนต้องสูญเสียชีวิตลงจากมอนสเตอร์เหล่านี้ พร้อมสั่งให้เวเนซุเอลามารับพวกเขากลับประเทศไปทันที หรือไม่เช่นนั้นก็จะต้องได้รับผลที่ตามมาอย่างเลวร้ายที่สุด คำแถลงของทรัมป์นี้มีขึ้นหลังจากที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลาเลวร้ายลง โดยสหรัฐได้ระดมทั้งเรือรบและเครื่องบินรบไปยังแถบแคริบเบียน และได้โจมตีเรือที่อ้างว่าเป็นเรือขนส่งยาเสพติดที่ออกมาจากเวเนซุเอลา2ลำ มีผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 17 รายแล้ว สหรัฐอ้างว่าเวเนซุเอลาเป็นฮับหรือศูนย์กลางการขนส่งยาเสพติดเข้าไปยังสหรัฐ ด้านเวเนซุเอลากล่าวหาสหรัฐเมื่อวันศุกร์ว่าสหรัฐกำลังทำสงครามในแถบแคริบเบียน พร้อมเรียกร้องให้สหประชาชาติตรวจสอบเหตุการณ์ที่สหรัฐโจมตีเรือ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 17 รายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อีกทั้งเวเนซุเอลายังดำเนินการฝึกซ้อมรบด้วยการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่มาซ้อมในแถบแคริบเบียนเพื่อหวังต่อต้านอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาด้วย